สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot Channel นะคะ โอเคนะคะ วันนี้หมอน้องก็จะมาทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งจะเป็น Love Story นะคะ เหมือนเป็นเรื่องราวความรักระหว่างสองราศีนะคะ โดยที่วันนี้หมอน้องจะมาทำเป็นราศีพิจิกนะคะ กับราศีกันย์นะคะก็คือน่าจะเป็นราศีกันย์กับราศีพิจิกนั่นแหละ เพราะราศีกันย์จะมาก่อนราศีพิจิกเนาะ ราศีกันย์กับราศีพิจิก มาดูซิว่าเรื่องราวความรักของคนสองราศีนี้เมื่อมาพบกันมารักกันแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคนะ มาดูซิว่า energy ของชาวสองราศีนี้นะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเค หมอน้องขออนุญาตนะ เริ่มกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ของชาวราศีกันนะ ชาวราศีกันนะคะ จะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ส่วนชาวราศีพิจิกนะคะ ก็จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ เมื่อสองราศีนี้มารวมกันเนี่ย ชาวธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าดินกับน้ำนะ ก็เป็นธาตุที่เข้ากันทางด้านโหราศาสตร์เข้ากันได้อยู่แล้วนะคะนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ Love is all around you นะคะ There is love everywhere all the time ชาวราศีกันย์นะคะ ในเรื่องของความรักนั้นนะ คุณน่ะเป็นคนที่มีความรักเหลือล้นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุดินและค่อนข้างที่จะดูนิ่งๆอ่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าคุณต้องการความรักอยู่ตลอดเวลาเลยนะส่วนชาวราศีพิจิกนะคะ act as if your partner is here ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ต้องการคนรักของคุณอยู่ตลอดเวลาก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณนั้นก็ทำเหมือนกับว่าคนรักของคุณน่ะอยู่กับคุณตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ คือคุณไม่ได้หมายว่าเขาจะอยู่กับคุณหรือไม่ได้อยู่กับคุณ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าเมื่อเขาไม่ได้อยู่กับคุณเนี่ยนะ มันเหมือนว่าเขามีอะไรที่แบบว่าความเป็นห่วงเป็นใยของเขาหรือว่า ความคิดถึงของเขาเนี่ยมันส่งผ่านมาถึงคุณได้โดยที่คุณนะไม่จำเป็นต้องมีเขาอยู่คือเหมือนคุณมั่นใจว่าความรักครั้งนี้นะเราไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ โอเคนะ นี่หมอน้องจะมาดูนะคะEnergy ความรักของชาวราศีกันย์ เป็นอย่างไรบ้าง โอเค ต่อมาชาวราศีพิจิก อันนี้หมอน้องก็ เพิ่งจะมาทำครั้งแรกนะ Date โอเค ให้ทุกคนมองเห็นไพ่นะคะ อันนี้ที่ความรักของ ชาวราศีกันย์นะคะ คุณได้ไพ่ King of Cups นะคะ จริงๆแล้ว King of Cups เนี่ยจะเป็นไพ่ของชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อาจจะเป็นไพ่ของราศีพิจิกนั่นแหละ แต่ว่ากลับกันมาคือคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือคุณมีความรักที่ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะยืนยาวนะ รักใครรักจริงนะคะ แต่ก็มีความเจ้าชู้นะก็ King of Cups นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนในราศีธาตุนี้นะ อาจจะเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคนที่ผ่าน การมีความรักมายาวนานแล้วนะคะ แล้วก็ เป็นแบบว่านักรักตัวยงอะนะคะ อาจจะดูเจ้าชู้นิดนึงนะ แต่ว่าเวลาที่คุณรักใครอ่ะ คุณก็จะแบบว่าทนุถนอมความรักนั้นนะคะTwo of Pentacles นะคะ มีความแบบว่าขี้หึงอยู่ในตัวด้วยนะ Energy ของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้หึง นะ แล้วก็ เมื่อคุณมารัก ใครแล้วเนี่ยนะ ไอ เขาเนี่ยจะต้องเหมือนแบบว่าซื่อสัตย์กับคุณคนเดียวนะคุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ตามนะคุณก็อาจจะแบบว่า แอบมีก๊งมีกิ๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะต่อมา Eight of Wands นะคะคุณ มีความรู้สึกว่าความรักมันต้อง มีความสามัคคีปองดองกันนะคะเป็น energy ของแบบความเข้าอกเข้าใจแบบช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยนะ เมื่อคุณมีความรักแล้ว Two of Wands นะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่า sweet love อะนะ แล้วก็Nine of Cups ขึ้นมาอีกนะเนี่ยชาวราศีกันนะคะเป็นคนที่มีความรักที่เต็มเปี่ยมมากนะ คือคุณอาจจะดูเป็นคน เหมือนนิ่งๆเอื่อยๆอะไรเงี้ยนะในลักษณะบุคลิกของคุณเพราะเป็นชาวธาตุดินนะคะแต่เมื่อ หมอน้องคิดว่า เมื่อมีชาวธาตุน้ำมาเติมเต็มแล้วมันจะยิ่งทำให้เหมือนแบบว่าดินนะมันก็ต้องการน้ำนะคะเพื่อที่จะมาลดนะ The Star ขึ้นก็คือว่า คุณรู้สึกว่าเมื่อความรักของคุณจบลงไปแล้วความรักครั้งเก่าจบไปแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบคุณยังมีความหวังอะนะ เนี่ยมันคือข้างล่างนี่มันแห้งแล้งมากแล้วไม่มีอะไรเลยอะนะมีอันนี้มีอะไรมีงูเป็นเพื่อนอยู่ตัวเดียวนะคะแต่เมื่อคุณมองไปมันยังมีดาวอยู่ดวงนึงอะนะคุณมีความหวัง ที่จะ พบกับความรักที่มันเป็นอะไรที่ใช่สำหรับคุณอยู่เสมอนะคะไม่ว่า เขาคนนั้นจะอยู่ตรงหน้าคุณหรือไม่ก็ตามนะคะ ต่อมามาดูชาวราศีพิจิกสิ ชาวราศีพิจิกนั้นมักจะเป็นคน ความรักของเขานะเป็นความรักที่อาจจะแบบว่าโดนปิดตายไปแล้ว นะคะอาจจะเหมือนแบบว่าเคยมีความรักที่เจ็บปวดมาก่อนนะ แล้วก็King of Pentacles นะคะชาวราศีพิจิกนั้น มุ่งเน้นไปในการทางการหางานนะหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวสองราศีนี้มันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะมีการ support กันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เมื่อราศีใดราศีหนึ่ง เป็นราศีที่ให้ความรักส่วนอีกราศีหนึ่งจะมาแบบ support เรื่องเงินหรือเรื่องการงานนะคะ The High Priestess นะคะชาวราศีพิจิกนั้นค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เหมือนแบบว่า บางครั้งก็แปรปรวนนะคะ มีความรู้สึกว่าบางครั้งเราอยากทุ่มเทในด้านของความรัก ให้กับคนคนนี้ นะให้กับ ราศีกันนะคะ แต่ว่าบางทีเรามีความแปรปรวนด้วยอาจจะเราเป็นชาวธาตุน้ำนะ น้ำนิ่งไหลลึกอะนะ แต่บางทีก็ไม่แสดงอารมณ์ออกมานะคะ จนถึงที่สุดแล้วอะคือมันไม่ไหวแล้วอะชาวธาตุน้ำ ถึงจะแสดงออกมานะคะ คุณเป็นคนที่ชอบแบบว่างานรื่นเริง นะ แล้วก็โดยเฉพาะแบบว่าเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะ จะชอบมาก ชอบแบบว่าฟังเพลงทำ music นะคะ จะอารมณ์ดี มากเป็นพิเศษในเวลาค่ำคืน นะ The High Priestess นะคะ แล้วอย่างหนึ่งคุณเองนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะล่ำซำด้วยนะ มีเงินมีทองใช้นะคะ คุณทุ่มเทให้กับความรักนะคะ อาจจะ โดยใช้เงินหรือว่าใช้ความรักของคุณนั่นแหละนะ ทุ่มเทให้นะคะ ในขณะที่ชาว ราศีกันนั้นเขาเองก็เหมือนแบบว่าต้องการความสามัคคีอย่างที่หมอน้องบอกไปเมื่อกี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อชาวราศีทั้งสองราศีเนี่ย มาอยู่ด้วยกันแล้วอะ มันก็เกิดความแมทชิ่งหรือความลงตัวนะคะ แต่ก็มันก็อาจจะมีบ้างที่ว่า อีกคนหนึ่งเหมือนว่าจะต้องการมากอ่ะ คือชาวราศีกันอาจจะต้องการความรักความห่วงใยมากนะคะ เพราะว่าเป็น King of Cups กับ Knight of Cups เลยอะนะ เขาต้องการความรักต้องการเวลามากนะ แต่ว่าชาวราศีพิจิกนั้นอ่ะ เขาเหมือนจะต้องเดินทางตลอดเวลา เขาอาจจะเป็นนักเดินทางหรือว่าเขาชอบที่จะแบบสว่างหาอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เขาก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า มันยังไม่เต็มสำหรับเขาอะในเรื่อง ของ ชีวิตของเขาอะนะ เพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะ ทำให้ชีวิตเขาดีมากขึ้นไปกว่านี้ คือให้ไปถึงจุดสูงสุดนะคะ ชาวราศีพิจิกอันนี้ก็อาจจะเป็นชาวที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะ หรือไม่ก็พวกทหารตำรวจนักบิน สจ๊วตแอร์โฮสเตสนะคะนายแพทย์หรือไม่ก็ วิศวกรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีอาชีพราศีพิจิกอาจจะมีอาชีพนั้นนะ อาจจะมีอาชีพนั้นแล้วก็ Ten of Swords ก็คือว่าบางครั้งคุณตกอยู่ในราศีพิจิกจะตกอยู่ในสถานการณ์เหมือนแบบว่า โดนบีบคั้นหรือไม่ก็สถานการณ์ที่มันแบบว่ามีการเลิกลาการจบลงไปอะไรในชีวิตของความรักของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเลยต้องการให้ เมื่อมาอยู่กับชาวราศีกันแล้วถึงแม้ราศีกันจะต้องการความรักมากมายนะแต่เขาต้องการให้ เข้าใจเขานะคะในส่วนนี้นะคะที่เขา ขาดไปนะ ที่มันเหมือนเป็นปมในใจเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ยชาวราศีพิจิกก็เลยเหมือนแบบว่า อยากจะเอาเวลาทั้งหมดของเขาไปทุ่มเทให้กับการเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะในขณะที่ดาวราศีกันนั้น ต้องการความรักความเข้าใจนะคะมันก็เลยบางทีมันอาจจะทำให้คุณสองคนไม่เข้าใจกันในบางครั้งนะคะซึ่งก็ไม่มีอะไรเลยนะคุณหมอน้องคิดว่าคุณเป็นราศีสองราศีที่เข้ากันได้โดย พลังธาตุพลังของธาตุนะคะ ก็เป็นแบบดินกับน้ำนะ เพราะฉะนั้นหมอน้องก็เลยเลือกสองราศีนี้ มานะคะ อยากจะให้คุณทั้งสองราศี เข้าใจกันนะคะมาดูนะเดี๋ยวก็ ว่าจะต้องปรับเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือไพ่ Oracle นะ มาดูซิว่าพลังงานไพ่ Oracle ของราศีกันจะเป็นไง ไพ่ Oracle ราศีกัน Express Your Love นะคะก็คือชาวราศีกันคิดว่า แสดงความรักออกมาเลยตรงๆนะคะ แสดงความรักเหมือนแบบว่าความโรแมนติกออกมาเลยตรงๆนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นอย่างไร Attraction You attract romantic love by enjoying this moment fully เห็นไหมมันแบบว่าเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่าเชื่อมโยงถึงกันนะคนนี้คนอีกคนหนึ่งแสดงความรักของคุณออกไป ในขณะที่ราศีพิจิกนะคะคุณ ก็ดึงดูดไอ้ความรักโรแมนติกอันนั้นนะเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ ช่วงเวลานั้นๆนะมีความสุขนะคะคือคุณมีความสุขกับช่วงเวลานั้นเต็มที่นะแล้วหลังจากนั้นคุณจะไปทำอะไรคุณก็เหมือนมีความรู้สึกว่า มันมีความรักติดตามคุณมาโดยตลอดเวลาเหมือนไพ่ที่คุณได้นะคะก็คือไพ่นี้นะก็คือ act as if your partner is here เหมือนแบบว่า คนรักของคุณอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะถึงแม้เขาจะอยู่ด้วยตลอดเวลาหรือไม่ก็ตามนะ โอเคตอนนี้นะคะหมอน้องจะมาดู ว่า แล้วความรักของคุณกับเขา มันจะลงเอยยังไงนะ หมอน้องขอเก็บไพ่ อันนี้ก่อนนะคะ โอเค ของเราจะใช้ไพ่ชุดนี้นะ ความรักของชาว ราศีกันกับราศีพิจิก จะลงเอยอย่างไรนะคะ โอเคนะEight of Swords, Queen of Pentacles, Page of Cups, Three of Pentacles, Queen of Cups, Four of Pentacles แล้วก็ The Emperor นะคะ มองเห็นไพ่กันนะคะ โอเค นะ ความรักครั้งนี้ถึงแม้ว่า คุณรักกันไปแล้วนะ บางทีมันก็มีอะไรที่ เหมือนจะมีการทำร้ายกันอยู่บ้างนะคะ เหมือนมีการแบบว่ากระทบกระทั่งกันอะไรอ่ะที่มันทำให้เหมือนแบบหัวใจของเราเจ็บปวดนะคะ หรือมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เคยอกหักมาแล้วก็ตามนะ แต่ว่าด้วยความรักของคุณที่มีให้กันเนี่ยมันได้ Two of Cups นะ มันก็เลยทำให้ความรักเนี้ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวนะคะ คือถึงแม้ว่าคุณจะทะเลาะกัน หรือว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งที่เคยเจ็บปวดกับความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่มันก็จะทำให้ความรักของคุณน่ะมันแบบเหมือนดึงดูดกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกัน แล้วก็ ถ้าเกิดมีการห่างเหินกันน่ะนะไม่นานน่ะคุณก็จะกลับมาแบบพูดคุยกันเหมือนเดิมนั่นแหละ มันเหมือนแบบว่าคุณสองคนน่ะไม่สามารถที่จะขาดกันได้นะคะสองราศีนี้นะ แล้วก็มีราศีใดราศีหนึ่งที่เหมือนแบบว่าดูแลนะจัดการเรื่องการเงินอะไร ในชีวิตรักของคุณในชีวิตของคุณนะ แล้วก็Page of Cups นะคะ มันจะมีการ ทุกครั้งที่มีการทะเลาะกันก็มันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ของความรักที่มันเหมือนกับว่า ดียิ่งขึ้นไปอะนะคะ มีการแบบว่ากลับมาปรับความเข้าอกเข้าใจกันนะ Three of Pentacles นะคะ แล้วก็มีการวางแผนว่าไอ้ความรักครั้งเนี้ยนะ มันจะเป็นไปในทางทิศทางใดดีนะคะQueen of Cups นะ น่าจะเป็นชาวราศีกันนะคะ ที่เหมือนให้ความรัก ความเอาใจใส่อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ Four of Pentacles นะ มีคนใดคนหนึ่งที่ราศีใดราศีหนึ่งที่เหมือนแบบว่าค่อนข้างที่จะหึงหวงนะหวงแหนในความสัมพันธ์นี้มากนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบว่า ถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเฉยเมยอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นคนที่คอยตามอีกคนหนึ่งนะมันเป็นการดึงดูดกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะลงเอยอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้ จะลงเอยด้วยความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะ The Emperor ขึ้นในบท สรุปของความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนโดนควบคุมอะนะ อาจจะโดนควบคุมพฤติกรรมแบบว่าไม่ให้อยู่ในกรอบของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งหมอน้องคิดว่า น่าจะเป็นชาวราศีกันที่อาจจะโดนควบคุมให้อยู่ในกรอบนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรเพราะว่าคนชาวราศีกันนั้นไม่ได้เป็นคนรักอิสระอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะอยู่ในกรอบนี้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยระหว่างคนสองราศีนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างตรงแบบว่า ก็จะมีพ่อแง่แม่งอนอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะมีการพูดกระทบกระทั่งหรืออะไรที่มันทำให้เกิดแบบ ความไม่สบายอกสบายใจกันบ้างนะ แต่โดยรวมแล้วไพ่ออกมาดีนะคะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่า ไพ่นี้ไม่เอาดีกว่า มาน้องขอ Lovers Oracle ความรักระหว่างสองราศีจะเป็นอย่างไร โอเค When you pass from this world, you take nothing with you but your soul and the memories you have shared with those you love นะคะ คุณคิดว่านะไม่เมื่อคุณ ได้จากโลกนี้ไปแล้วนะ มันไม่มีคุณก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอกนอกจากความทรงจำที่คุณมีกับคนรักของคุณนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยนะ Freedom there is nothing stopping you the path is clear if you want it to be นะคะ ไม่ต้องไปฟังคนรอบข้างของคุณนะว่าแบบว่าความรักครั้งนี้มันไม่โอเคหรือว่าอะไรนะ ให้คุณแบบว่าเป็นอิสระของในความคิดของตัวเองว่าคุณอยากจะเป็นอะไร คุณอยากจะชอบคนคนนี้ หรือไม่คุณก็อยากจะเลิกกับคนคนนี้หรืออะไรนะ คุณก็แบบ ตัดสินใจไปเลย Embrace enough each other you find the missing piece นะ เมื่อคุณสองราศีมาพบกันเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า คุณได้หาไอ้สิ่งที่มันหายไปจากชีวิตคุณน่ะ คืนมาหมายถึงว่าไอ้ส่วนที่มันขาดหายไปในชีวิตของคุณนั่นน่ะตอนเนี้ย คุณสองคนอ่ะได้เข้ามาเติมเต็มกันและกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย energy ของชาวสองราศีเนี้ยค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีหมดทุกคู่นะมันก็อาจจะแบบว่า มีอะไรที่เป็นอุปสรรคบ้างนะคะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับ คุณก็ได้นะคะเพราะมันเป็นการดูแบบว่า general reading เป็นการเปิดไพ่เท่านั้นนะโอเคนะคะวันนี้นะคะหมอน้องก็ขอจบ คลิป love story นะคะของ ราศีกันกับราศีพิจิกไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าหมอน้องก็ว่าจะมาทำราศีอะไรดีอ่ะ ก็ขอให้ทุกคนแนะนำมาก็ได้นะคะเพราะว่าหมอน้องก็เพิ่งเริ่มทำ นะคะ โอเคนะหมอน้องเปิดดูก่อนน่าจะเป็น เอาราศีอะไรดี อาจจะเป็นราศีตุลกับราศีเมษดีไหม อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวลองดูกันนะโอเคค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในความรักนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ